วันนี้เราพาทุกคนมาที่ร้าน PB Car Detailing ร้าน 3M Crystalline Exclusive Shop และ 3M Pro Shop ที่พร้อมดูแลรถคุณแบบครบวงจร ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านติดฟิล์มทั่วไป แต่เป็นร้าน 3M Pro Shop อย่างเต็มรูปแบบ มีบริการทั้งติดฟิล์มกรองแสง ฟิล์มใสกันรอย เคลือบเซรามิก ด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญและมาตรฐานการติดตั้งระดับสูง ให้บริการติดตั้งฟิล์ม 3M Crystalline ของแท้ระดับพรีเมียม เน้นการบริการแบบครบวงจรตั้งแต่การให้คำปรึกษาจนถึงการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ครับ ฟิล์ม 3M Crystalline รุ่นพรีเมียมนี้มีความใสสูง พร้อมปกป้องรังสี UV ได้ 99%และปกป้องรังสี IR ได้สูงสุดถึง 97%ลดความร้อนสะสมในรถได้อย่างชัดเจน โดยการติดตั้งที่นี่ใช้เทคนิคเฉพาะและทีมช่างคุณภาพทำให้ผลงานออกมาเรียบเนียน ไม่มีฟองอากาศหรือฟิล์มที่บวมแม้เจอสภาพอากาศที่ร้อน
ก็สำหรับผมก็ไม่ยากครับ ก็ใช้เวลาสัก2-3 นาทีครับ เราเป่าบ่อยแล้วก็อาจจะชินกับมันครับ แล้วก็ค่อยๆใจต้องใจเย็นครับฟิล์ม Crystalline ต้องใจเย็นครับ เพราะมันจะเป็นฟิล์ม ที่ไม่เหมือนกับฟิล์มอื่นครับ ต้องใจเย็นๆค่อยๆลูบเป่าแล้วก็ลูบไปครับ
ร้าน PB Car Detailing เป็นร้าน 3M Crystalline Exclusive Shop และ 3M Pro Shop ที่ให้บริการแบบครบวงจร ทั้งการติดตั้งฟิล์มรถยนต์ ฟิล์มใสกันรอย เคลือบเซรามิก พร้อมรับประกันคุณภาพและมั่นใจได้เลยครับ ว่ารถของคุณจะถูกดูแลอย่างมืออาชีพทุกขั้นตอน อยากให้รถของคุณสวยครบจบทุกบริการแบบมืออาชีพ อย่าลืมแวะมาที่ร้าน PB Car Detailing 3M Crystalline Exclusive Shop และ 3M Pro Shop ที่คุณวางใจได้เลยครับ